สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเติ้ลรถมือสองปทุมธานีค่ะ วันนี้เติ้ลจะมารีวิว Honda Jazz GK 1.5S คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่ามือหนึ่งเลิกผลิตไปแล้วด้วยนะคะ ที่ร้านเติ้ลเนี่ยก็เหลือเพียง 1 คันสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ เป็น Honda Jazz GK 1.5S คันนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นปี 2018 จดปี 2019 กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ปกติหน้าร้านอยู่ที่ 499,000 นะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปเติ้ลมีส่วนลดแน่นอนค่ะ ลดทันที 30,000 บาทกันไปเลยนะคะ เหลือเพียง 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็คันนี้นะคะได้เป็นตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีในส่วนของชุดแต่ง RS เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่ชอบ Honda Jazz และกำลังตามหาอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สาวๆที่หาอยู่นะคะ อยากได้เกียร์ออโต้ก็มีมาให้แล้วนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะบอกเลยว่าภายนอกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นตัวรถสีดำและคันนี้แถมแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากออกรถและจะไปเพิ่มแม็กตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยเพราะว่ามีเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ ตรงนี้ก็จะมีแต่งนิดหน่อยนะคะ เป็น Kevlar สติกเกอร์ปกติเลยเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะในมือจับเนี่ยก็มีแปะสติกเกอร์กันรอยไว้ให้ด้วยสำหรับสาวๆนะคะ ที่เปิดแล้วเล็บยาวนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะ ก็มีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้แล้วก็ไฟเบรกที่ 3 มาให้แบบครบๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ก็เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วนะคะ ก็ดูสวยมากๆเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าคันนี้ได้มาสวยจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็คันนี้เป็นรูปแบบ 5 ประตูนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยคนที่ชอบรถ 5 ประตูก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่า 5 ประตูเนี่ยสามารถขนของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ซึ่งคันนี้เติ้ลบอกเลยว่าขนได้เยอะจริง ๆนะคะ นี่และคันนี้นะคะ ความพิเศษของน้องอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยน้องสามารถพับเบาะได้แบบเรียบแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพับเบาะใส่ของแนวตั้งเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะคะ หรือจะเรียกว่าพับเบาะแบบ 60-40 นั่นเองนะคะ เติ้ลบอกเลยว่าคันนี้กว้างมากๆเลยนะคะ สายแคมปิ้งนะคะ หรือค้าขายขนของนะคะ ก็สามารถจบคันนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องขนของได้จุใจจริง ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเติ้ลพาไปดูภายในโดยสารกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าด้านในนะคะ ก็กว้างเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าไม่แคบเลยสำหรับรถ 5 ประตู และเบาะนะคะ ที่เติ้ลพับไว้ให้ดูก็จะเป็นแบบ 60-40 นั่นเองนะคะ พับใส่ของได้แบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะคะ จุของได้ค่อนข้างเยอะเลย Honda Jazz น่ะเป็นรถ 5 ประตูที่โคตรอเนกประสงค์เลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่เนี่ยก็มีมาให้แล้ว ซึ่งภายในนะคะคันนี้น้องก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เลยนะคะ คอนโซลเนี่ยก็เป็นสีดำนะคะ วิทยุเดิมๆจากโรงงานเลย และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง เดี๋ยวไมล์นะคะ ต้นจะ insert ให้ไมล์อยู่ที่ 100,000 กว่าเองเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่ได้เยอะหรือไม่ได้น้อยเกินไปเลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะให้ดู body โดยรอบอีกรอบหนึ่ง คือบอกเลยว่าสวยมากๆนะใครที่ตามหาอยู่นะคะ แล้วก็ชอบ Honda Jazz นะคะ แล้วก็มันเลิกผลิตไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีมาเสิร์ฟให้นะคะ 1 คัน ซึ่งตอนนี้ที่เต็นท์เตอร์นะคะ เหลือเพียงคันนี้คันสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ มีชุดแต่ง RS มาให้สวยๆด้วยเลยนะคะ จากปกติหน้าร้านอยู่ที่ 499,000 นะคะ แต่ถ้ามาจากคลิปเตอร์ลดทันที 30,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดซอกตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแคปคลิปนี้นะคะ ส่งไปที่ LINE แอดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้าเบอร์เติ้ลเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่เบอร์ 0971828943 นะคะ และเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เติ้ลด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย